คุณคิดจะซื้ออะไรถ้ามีเงิน 100 เยน ถ้าคิดไม่ออกบอกรายการ100เยน เพราะเราจะทำให้เงิน100เยนของคุณกินเที่ยวเปรี้ยวซ่าในระดับ VIP
สำหรับใครที่อยากจะหลีกหนีความวุ่นวายในชีวิตประจำวัน แล้วมาพบกับสวรรค์บนหาดทรายส่วนตัว และสดชื่นไปกับน้ำทะเลใส ๆ ให้ลมทะเลแห่งความอบอุ่น พัดเอาความเหนื่อยล้าจากการใช้ชีวิตในเมืองที่แสนวุ่นวายออกไปหมิวว่าพัทยาซีแซนด์ซันรีสอร์ทแอนด์สปาก็มีความสะดวกสบายที่จะทำให้ช่วงเวลานี้ของใครหลาย ๆ คน กลับมามีรอยยิ้มแห่งความสุขได้อีกครั้งอย่างแน่นอน
Hey, 참 이상해 정말 strange. 이런 적 없었는데 널 볼 때
เอาละค่ะ กลับมาอยู่ช่วงที่ 2 ของเรานะคะ กับรายการร้อยเยน หลังจากที่แบบว่าเชิญชมไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็รู้สึกว่าอยากจะผ่อนคลายมากๆ เราต้องมาที่นี่เลยค่ะ ซีแซนซันสปานั่นเองอุ้ยได้มานวดประนิบัติผิวทำให้ผิวเราผ่อนคลาย สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะ
วันนี้ที่ซีแซนซันสปานี่มีแพ็กเกจหรือว่าแบบว่าคอร์สอะไรนวดบ้างไหมคะ
ค่ะของเรานะคะจะมีเป็นอโรมาซีเอเซนนะคะ
อื
นี่ค่ะ
ม
ตรงนี้จะเป็นนวดน้ำมันนะคะ น้ำมันของเราจะมีให้เลือกถึง
ค่ะ
6 กลิ่นด้วยกันนะคะ
โอ้ยเหรอคะ
ค่ะ
ว้าว ดีจังเลย
แล้วก็ส่วนท่านใดที่ชอบแบบสครับด้วยแล้วก็เป็นนวดน้ำมันด้วยก็จะมีเป็นซีแซนซันเซนนะคะ
ค่ะ อ๋อแล้วพี่แนะนำมันไหนหนูเนี่ยแบบว่าเหมาะกับสภาพผิวหนูอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อ ตรงนี้ก็คือจะเป็นนวดน้ำมันนะคะ
อ๋อ Aroma Sea Essence โอ้ยดีจังเลย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปทำอันนี้กัน Aroma Sea Essence
เดี๋ยวเชิญด้านในเลยค่ะ อันนี้จะเป็นห้องทรีทเมนต์ของเรานะคะ จะเป็นห้อง sea view นะคะ
อ๋อ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณเพชรนะคะ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวตรงนี้รบกวนให้คุณหมิวนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เปลี่ยนชุดคลุมนะคะ
อ๋อ
แล้วก็หมวกคลุมผมนะคะ แล้วก็กางเกงชั้นในค่ะ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ
ค่ะ
โอ้โห ขอบอกว่าแบบว่าผ่อนคลายเคลิบเคลิ้มเป็นที่สุดเลยนะคะ ได้นวดสปาแบบน้ำมันนะคะ พร้อมกับเห็นวิวข้างนอกเป็นวิวทะเล โอ้ยจะมีอะไรดีกว่านี้ไหม สุดยอดมากๆ แล้วก็หอมกลิ่นน้ำมันแบบว่าเป็นลาเวนเดอร์ เป็นกลิ่นลาเวนเดอร์หอมมาก พี่เขานวดแบบสบายมากอะผ่อนคลายจริงๆแบบ อีกแป๊บเดียวจะหลับแล้วอะ3 วิ 3 2 1
หากว่าใครกำลังจะมองหาช่วงเวลาพักผ่อนจากตารางเวลาที่แสนจะวุ่นวาย การเลือกเข้าสปานวดตัว ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่สามารถปลดปล่อยความวุ่นวายจากเมืองกรุงออกไปได้เช่นกัน ซึ่งในตอนนี้ความเมื่อยล้าที่เป็นของแถมมาจากการใช้ชีวิตในเมืองของหมิว ก็กำลังจะถูกความสบายของการทำสปาเข้ามาแทนที่แล้วล่ะค่ะ
And I'm not sleeping now.
โหผ่อนคลายแบบที่เรียกว่า ขั้นเทพในสามโลกแปดโลกเก้าโลกจริงๆพี่คะกลิ่นหอมของลาเวนเดอร์นี่ทางสปานี่คิดค้นขึ้นเองสกัดเองอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
เอาเปล่าค่ะ สั่งมาโดยตรงจากดีวาน่านะคะ
อ๋อเป็น product ของเขา
ค่ะ ค่ะ เป็น product ของเขาเองค่ะ
แล้วกลิ่นหอมพวกเนี้ยค่ะคือส่วนมากคนที่นวดเนี่ยเขาใช้ฮิตใช้กลิ่นไหนมากที่สุดคะ
ส่วนมากจะเป็นกลิ่นนี้มากที่สุดค่ะ
อ๋อกลิ่นลาเวนเดอร์
ค่ะแขกจะชอบมากค่ะ ค่ะ
อ๋อเออมันหอมแบบหอมแบบไม่ได้หอมฉุนหรือว่าหอมแบบเวียนหัวมันแบบสบายมากๆอะลาเวนเดอร์แล้วประโยชน์ของการนวดน้ำมันแบบเนี้ยค่ะมันมีอะไรบ้างเหรอคะพี่คะ
มันมีส่วนผสมที่ หลาย ๆ อย่างเข้ากันนะคะ คือเวลาแขกมาใช้บริการที่นี่นะคะ จะสบายรีแลกซ์ค่ะ
อ๋อแบบช่วยผ่อนคลายอะไรอย่างงี้ช่วยเรื่องผิวพรรณด้วยไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ช่วยเรื่องผิวพรรณค่ะสำหรับคนที่ผิวแห้งทำให้ชุ่มชื้นค่ะ
อ๋อ อ๋อเนี่ยหนูเป็นคนผิวแห้งเลยแปลว่า
ค่ะ
มาถูกจุดละตรงจุดเลยซีแซนซันสปาดีมาก
ค่ะ ค่ะ งั้นคุณผู้หญิงต้องใช้กลิ่นนี้เลยตรงค่ะค่ะ
อ๋อค่ะ พี่คะเมื่อกี้หมิวเพิ่งเปิดดูเมนูอะค่ะแบบว่ารายการการนวดมันมีนวดแบบว่าลดกระชับสัดส่วนด้วยคือเป็นยังไงเหรอคะพี่นวดแบบนี้
นวดตัวนี้นะคะกระจัดไขมันโดยตรงค่ะ
อ๋อแบบว่าเขาเรียกว่าทลายเซลลูไลท์อย่างนี้เลยป่ะคะพี่
ค่ะ ค่ะ
ตะเพิดเซลลูไลท์ทิ้ง
ค่ะ
โอ้แล้วแบบว่าส่วนผสมในการนวดนี่แตกต่างจากน้ำมันแบบนี้ไหมคะ
แตกต่างกันค่ะ
ใช้อะไรนวดเหรอคะพี่แบบนวด
ค่ะ จะเป็น
ตะเพิดเซลลูไลท์
สนูไลท์นะคะ จะมีเข้าห้อง steam แล้วก็จะมีขัดพอกค่ะ
โอ้โหส่วนผสมในการขัดพอกนี่อะไรบ้างล่ะคะ
ค่ะ ส่วนผสมการขัดพอกเหรอคะเขาจะมีไพลมีขิงค่ะ
อ๋อ ขิงก็ร้อนเนาะเหมือนแบบว่าเอามา
ค่ะขิงนี่ก็ร้อน
ละลายไขมันให้ตะเพิดไปไกลเลยออกนอกทะเลไปเลยอ๋อแล้วก็มีอีกอันนึงค่ะที่หมิวเห็นเป็น
ใช่ค่ะ ค่ะ
facial อะไรสักอย่างเหมือนเป็นทรีทเมนต์หน้าอย่างเงี้ยค่ะคือ
facial เมียเหรอคะ
ที่แบบว่าบำรุงหน้านวดหน้าใช่ไหมคะพี่
ค่ะ อันนั้นจะมีตัวบำรุงหน้าโดยตรงค่ะ ค่ะ
อ๋ออันนั้นคือนวดเพื่ออะไรคะช่วยให้แบบหน้าแบบ ลดฝ้าหน้าใสอะไรอย่างงี้เหรอคะหรือยังไง
จะทำให้หน้าเนี่ยหน้าใสแล้วค่ะแล้วก็จะเป็นสำหรับคนที่หน้าแห้งนะคะ
อ๋อจะช่วยให้ชุ่มชื้น
ค่ะ ค่ะ
ว้าวนอกจากจะมีนวดน้ำมันแบบนี้แล้วนะคะยังมีนวดแบบว่าละสลายไขมันสาวๆคนไหนที่แบบมีไขมันส่วนเกินอยากจะตะเพิดเซลลูไลท์ให้ทิ้งออกไปนะคะก็นวดได้ด้วยเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีนวดกระชับสัดส่วนแล้วก็ใครที่อยากหน้าใสแบบมิวเนี่ยอุ้ยที่นี่ก็มีนวดแบบหน้าใสด้วยนะทำให้แบบหน้าชุ่มชื้นแบบปิ๊งๆอะไรอย่างเงี้ย ดีจริงๆ
เป็นยังไงบ้างคะคุณหมิว
สุดยอดมากเลยค่ะ แบบว่านวดด้วยน้ำมันลาเวนเดอร์นี่เป็นอะไรที่ผ่อนคลาย เพราะว่ามันหอมมากๆหอมจริงๆ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นคือมองออกไปด้านหน้าคือเป็นวิวทะเล แล้วก็มีเสียงเพลงแบบว่าขับกล่อมเราแบบว่าเพลิดเพลินสุดๆ
ค่ะ
บวกกับการนวดของ therapist ที่คนที่นวดนะคะแบบว่ามือแบบว่าน้ำหนักกำลังดีอะไม่ได้ว่า หนักไปหรือว่าเบาไปแล้วรู้สึกได้ว่าแบบน้ำมันเข้าไปแทรกซึมทุกอนูผิวรู้สึกว่าชุ่มชื้นชุ่มชื่นมากๆเลยจริงๆหอมหอมแล้วต่อไปเราจะไปไหนกันดีคะ
อ๋อตรงนี้ของเราจะเป็นนวดที่หาดนะคะคือโรงแรมของเรามีหาดสำหรับนวดไทยด้วยนะคะสำหรับ
โอ้
ลูกค้าที่ต้องการวิวทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
จริงเหรอคะ ยิ่งเข้าใกล้ธรรมชาติเข้าไปอีก
ใช่ค่ะ
งั้นไปกันเลยค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ
เอ๊ะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันแล้วเอ่ย
ตรงนี้จะเป็นศาลานวดไทยของรีสอร์ทเรานะคะ
อ๋อที่บอกว่ามันจะใกล้ชิดธรรมชาติมากๆ คือตรงนี้โอ้โห
ใช่ค่ะ
perfect มากๆ คือนวดแล้วมองออกไปนี่แบบว่าแค่ก้าวไปสามก้าวถึงทราย
เห็นทะเลด้วยภูเขาด้วย
มองขวาไปเห็นภูเขา มองตรงไปเห็นทะเล มองซ้ายเห็นเด็กเสิร์ฟหล่อๆ ชอบภูมิใจ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรานวดไทยกันเลยดีไหม
ได้ค่ะเดี๋ยวเชิญด้านในค่ะ
สวัสดีค่ะ แม้ว่าชายหาดส่วนตัวของพัทยาซีแซนด์ซันรีสอร์ทแอนด์สปาแห่งนี้ จะมีกิจกรรมที่น่าสนใจให้หมิวเลือกทำตั้งมากมาย แต่การได้มานอนนวดอยู่ริมชายหาด และสูดกลิ่นอายแห่งความสุขของน้ำทะเลในตอนนี้หมิวว่าแค่นี้ก็เพียงพอที่จะปลุกพลังในตัวให้พร้อมกลับมาใช้ชีวิตในเมืองกรุงได้เหมือนเดิมแล้วล่ะค่ะ
โหพี่หานวดดีนวดสบายขนาดนี้นี่ประสบการณ์การนวดนี่กี่ปีแล้วคะเนี่ย
1 ปีแล้วค่ะ
โอ้
1 ปีเต็มสำหรับอยู่ที่นี่นะคะ
ย ค่ะแล้วจริงๆแล้วนวดมากี่ปีแล้วคะพี่
นวดมา 4-5 ปีแล้วค่ะ
อ๋อโหไม่น่าละนวดดีมากแบบว่าลงน้ำหนักมือนี่แบบคือเหมือนจะหนักนะแต่ว่าพอนวดไปแล้วมันแบบเออมันสบายมันแบบเหมือนพี่เขาแบบตะล่อมค่อยๆค่อยๆค่อยๆอย่างเงี้ยแบบโอ้ยสบายมากแล้วอ๋อแล้วแบบว่านวดไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แบบว่ามีเทคนิคอะไรยังไงไหมแบบว่าการนวดไทยลักษณะเฉพาะตัวของเขา
อ๋อคือส่วนสำหรับตัวของ หนูเองนะคะจะเป็นแบบว่า นวดค่อยๆเบาๆแล้วก็เนิบๆอะค่ะเน้นๆไม่ต้องนวดเร็วอะค่ะ
อ๋อเน้นไปตามจุดๆไปแบบว่าค่อยๆเน้นไปตามจุดๆทีละจุดอะไรอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
อ๋อแล้วเขาเรียกว่าประโยชน์ของการนวดไทยคืออะไรคะ
ก็ประโยชน์ก็คือจะแบบระบบหมุนเวียนโลหิตจะดีขึ้นนะคะเวลาเราตึงเราเมื่อยจากการทำงานพอเราได้บีบได้นวดเบาๆก็จะรู้สึกสบายอะค่ะ
เลือดก็จะแบบว่าไหลเวียนดีอะไรอย่างนี้เนาะนวดเราหน้าใสไหมพี่นวดไทยเนี่ย
ค่ะ ต้องนวดหน้านะคะ
อ๋อต้องนวดหน้าด้วยเลือดจะได้ขึ้นไปที่หน้าอ๋อ
ค่ะ
สบายเทพเมพขิงขิง
Saturday spent the first day of the weekend with you. You were lying close to me. Sunday, how your warmth and passion lingered with me. Somehow we are meant to be.
โหยแบบสบายมากสบายจริงๆแบบว่าหลับเพลินไปเลยอ่ะรู้สึกว่าการนวดไทยตรงศาลานวดตรงนี้เนี่ยได้เข้าถึงแบบว่าธรรมชาติที่สุดแบบไม่เคยเข้าถึงได้ขนาดนี้มาก่อนเราได้นอนอยู่ตรงศาลาแล้วก็มองไปเห็นทะเลเห็นผืนทรายแล้วก็เห็นภูเขาเห็นนะโอ๊ยอะไรมันจะดีไปกว่านี้สุดยอดมากเลยที่ศาลานวดไทยเรารู้สึกว่าแบบว่าผ่อนคลายมากๆเลยอะพี่
ใช่ค่ะ
ทิ้งความเครียดเอาไว้ที่นี่แล้วก็พร้อมไปเริ่มชีวิตแบบว่าชีวิตจริงที่ในเมืองกรุงละกันตอนนี้รู้สึกว่าผ่อนคลายจริงๆ
ค่ะ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเชิญคุณหมิวพักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะคือหาดของเราสามารถลงเล่นน้ำได้เพราะว่าไม่มีโขดหินนะคะ
โอ้ยจริงเหรอคะ
แล้วก็เป็นหาดส่วนตัวด้วยนะคะ
โอ้โหดีมาก private อย่างนี้นอนอาบแดดเลยดีกว่าเดี๋ยวไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
My life is based on reason. There is no doubt.
หากว่าใครมีโอกาสได้มาพักผ่อนที่พัทยาซีแซนด์ซันรีสอร์ทแอนด์สปาดูสักครั้ง ลองมานอนเล่นริมชายหาด อ่านหนังสือสลับฟังเสียงคลื่นของทะเลเหมือนกับหมิวในตอนนี้ ก็คงจะทำให้เวลาของใครหลายคนเดินช้าลงบ้างไม่มากก็น้อยค่ะ
And my theories, my desires.
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสุดชิลนะคะคือการนั่งริมชายหาดแล้วก็อ่าน magazine แบบสวยๆอะไรเงี้ยนอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังได้นวดไม่ว่าจะเป็นนวดน้ำมันกลิ่น ลาเวนเดอร์แล้วก็ได้นวดไทยตรงศาลานวดที่สามารถใกล้ชิดธรรมชาติได้แบบที่เรียกว่า สุดๆ 100% เกินร้อยเลยนะคะแบบว่ามองไปเห็นเป็นแบบน้ำทะเลเห็นซะโอ้ยท้องฟ้าแบบเป็นอะไรที่แบบสบายใจมากๆรู้สึกแบบสบายสุดๆนอกจากทั้งนวดแล้วก็นั่งชิลแล้วเนี่ยเรายังมีกิจกรรมอื่นๆให้ทำอีกมากมายใน Sea Sand Sun Resort and Spa ไม่ว่าจะเป็น ว่ายน้ำฟิตเนสหรือว่าโยคะโอ้ยสารพัดจะให้ทำนะรับรองว่ามาที่นี่เนี่ยไม่เบื่อแน่นอน
คงจะดีไม่น้อย ถ้าหากในตอนนี้หมิวสามารถหยุดเวลาตรงนี้เอาไว้ได้ แต่ความเป็นจริงคงทำเช่นนั้นไม่ได้หรอกค่ะ เพราะฉะนั้นหมิวจึงขอเลือกที่จะเก็บภาพแห่งความประทับใจแบบนี้เอาไว้ตลอดไป กับพัทยาซีแซนด์ซันรีสอร์ทแอนด์สปาค่ะ
เฮ้ยเพื่อนๆแซลมอนแบบจากนอร์เวย์เนื้อแบบอักอักอ่ะ เออแบบแน่นๆอ่ะ
ท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ เราก็อยากมอบสิทธิพิเศษนี้
ค่ะ
ให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน เป็น Deluxe Pavilion Villa จากราคาเต็ม 14,000 บาท เราให้แค่ 100 เยนเท่านั้นเอง